สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องฉันมั่นใจในพระเจ้า จากพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4
พระธรรมสดุดีบทที่ 91 ข้อ 1 ถึง 4 ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จะทูลพระเจ้าว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ตัวท่านจากกับของพรานนก และจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง
เรากำลังเริ่มต้นชีวิตของเราในปีใหม่ และเราก็มีความตั้งใจว่า จะต้องทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้สำหรับปีใหม่นี้ นั่นแปลความว่าเมื่อถึงสิ้นสุดปีของปีนี้ เราจะบรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้ นั้นสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้สิ่งแรกเลยที่ทุกคนต้องทำคือทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ ทำอย่างสุดจิตสุดใจสิ้นสุดกำลังและความคิด นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำแน่นอน แต่เราก็ยอมรับความจริงว่าในความเป็นมนุษย์เรานั้น เราก็มีความจำกัดของเราอยู่ เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ใน ทุกๆเรื่อง หรือได้อย่างดีที่สุด นอกจากเราต้องพึ่งพาคนอื่นแต่การพึ่งพาคนอื่นใช่ว่าเราจะพึ่งพาเขาได้ทุกเรื่อง ก็พึ่งพาได้แค่บางเรื่องเพราะเขากับเราก็ไม่ต่างกันต่างคนต่างก็มีความจำกัดแต่สำหรับคนที่มีพระเจ้าสำหรับเราทั้งหลายที่มีพระเจ้า เรามีพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อาจพระเจ้าผู้ทรงสามารถกระทำทุกอย่างได้ นะฮะเราจำเป็นต้องมั่นใจในพระเจ้าของเรา เพื่อจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จของชีวิตที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ นั่นคือสำคัญเราต้องมีความไว้ใจมีความมั่นใจในตัวพระเจ้าที่เราเชื่อ หรือเราจะพูดง่ายๆว่าพระเจ้าที่ฉันเชื่อ นะฮะฉันเชื่อพระเจ้าของฉันอย่างไรแบบไหนเมื่อเราบอกว่าเชื่อพระเจ้าเนี่ยคำถามว่าเราเชื่อพระเจ้าแบบไหน นะครับจากพระคัมภีร์ที่ได้อ่านมานะครับสิ่งที่ พูดถึงว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนี้เป็นพระเจ้าที่ลี้ภัยของเรา เป็นป้อมปราการของเรานะฮะเป็นที่ เราสามารถไว้ใจได้ อยู่ในพระองค์เรารู้สึกปลอดภัย อยู่ในพระองค์เรามีที่ปกป้องคุ้มครองเราอย่างดีสุดเพราะว่าการดำเนินชีวิตวันต่อวันนั้นเราไม่รู้ว่าต้องเผชิญกับอะไรบ้าง นะฮะปัญหาอุปสรรคข้างหน้าอันตรายที่เราต้องเผชิญ เราเองไม่รู้แต่สิ่งที่เราสามารถก้าวเดินต่อไปได้เพราะว่าเรามั่นใจในพระเจ้าเราเชื่อว่าเมื่อเราเดินไปกับพระเจ้า พระเจ้าของเราจะเป็นพระเจ้าที่ ลี้ภัยของเราที่ดีสุดพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ เป็นป้อมปราการของเรา นั้นในข้อที่หนึ่งว่าผู้ที่อาศัยอยู่ที่กำบังของผู้สูงสุดผู้อยู่ในร่มเงาขององค์ผู้ทรงบริจฤทธิ์ นั่นคือสำคัญเมื่อเราอยู่ในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ทรงเป็น ฤทธานุภาพสูงสุด นะฮะ เราก็จะพูดว่าพระเจ้าองค์นี้ของเราเป็นพระเจ้าที่เรา สามารถหลบภัยได้ลี้ภัยได้เพราะพระองค์คือป้อมปราการอันยิ่งใหญ่ของเรา พระเจ้าของเราที่เราเชื่อ และเรามั่นใจพระองค์เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยกู้ ช่วยเหลือ เราให้พ้นจากอะไรอันตรายต่างๆนะฮะและก็พ้นจากโรคภัยอันร้ายแรงด้วยอันนี้คือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าเมื่อเรามีพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่นี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนพระองค์พร้อมในการจะช่วยเหลือเรา ถึงแม้ว่าเราอาจต้องติดกับของพราน หรือบ่วงแร้วใดๆก็ตามแต่พระเจ้าองค์นี้สามารถช่วยกู้เราออกมาจาก เหตุการณ์อันตรายช่วยกู้เราออกมาจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายได้ ซึ่งเป็นเหมือนกับพรานหรือกับดัก นะฮะที่คอยดักสัตว์ทั้งหลายแหล่นะฮะหรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บ นั้นในการดำเนินชีวิตของเราในการต่อสู้ของเราบางครั้งบางคราเมื่อร่างกายอ่อนแอนั้นเราก็อาจจะพบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นแต่พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าแพทย์ผู้ประเสริฐพร้อมในการจะช่วยเหลือเรา พระเจ้าที่เรามั่นใจนะฮะ อีกในรูปมุมหนึ่งในข้อที่4ว่าพระองค์ทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดัง นะครับนี่คือเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งของคนที่ไว้ใจวางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าของเขานั้นเป็นเหมือนปีกนกที่คอยปกคลุมเราไว้ นะฮะปกป้องเราไว้ ให้ความอบอุ่น และให้ความรู้สึกปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้มองเห็นเพราะเหตุผลสำคัญหนึ่งว่าพระองค์เนี่ยสัตย์ซื่อ เรามั่นใจในพระเจ้าของเราเราเชื่อใจในพระเจ้าของเราเพราะว่าพระเจ้าเราเชื่อนั้น ที่เราเชื่อนั้นสัตย์ซื่อพระองค์ทรงยุติธรรมพระองค์ทรงสุจริตพระองค์เป็นเหมือนดังโล่เป็นเหมือนดั้งนะเป็นที่ป้องกันคุ้มครองเรานั่นคือสิ่งที่ให้มองเห็นภาพว่าในการดำเนินชีวิตในปีใหม่ของเราเนี่ย นอกจากการพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้วหรือในการพึ่งพาคนอื่นสุดความสามารถเราแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะพร้อมในการพึ่งพาเสมอและพึ่งพาได้ตลอดเวลาคือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเราเป็นพระเจ้าที่เราไว้ใจได้เป็นที่ลี้ภัยของเราเป็นผู้ช่วยกู้ของเราเป็นผู้ที่คอยช่วยเราให้หลุดพ้นออกมาจากพรานของนกจากอันตรายจากโรคภัยไข้เจ็บและพระองค์เป็นผู้ที่คอย ปกป้องคุ้มครองเราตลอดเวลาไม่เคยทอดทิ้งเราไปไหนเลยจึงเราพูดว่าพระเจ้าของเรานั้นสัตย์ซื่อ เมื่อพระองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราก็อยู่จริงไม่ไปไหนอยู่แบบพร้อมในการช่วยเหลือนั่นก็หนุนใจนะครับว่าในการดำเนินชีวิตเพื่อจะไปสู่เป้าหมายชีวิตของเราในปีใหม่นี้นะฮะเราจะไว้ใจตัวเองไว้ใจคนอื่นเชื่อใจคนอื่นก็เป็นสิ่งที่เราควรทำแต่สิ่งที่ต้องทำให้มากสุดคือไว้ใจในพระเจ้า มั่นใจในพระเจ้าเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สามารถไว้ใจได้อย่าง 100% เอาร่วมใจฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าเมตตากรุณาอวยพรหลายในการจะเรียนรู้จักพระองค์และไว้วางใจพระองค์เพราะว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดแต่เพียงผู้เดียวในฟ้าสวรรค์จักรวาลคือพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ทั้งหลายคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ พระลักษณะของพระเจ้าที่ท่านมั่นใจเป็นอย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ พระเจ้าเป็นทุกสิ่งของฉัน ฉันจึงมั่นใจในพระเจ้าของฉัน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ